โอเค แล้วก็พบกับ Freedom Fighter ครับ กับผม Geek the Hero อีกครั้งหนึ่งครับ เอาครับ ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจใหม่นะครับ เราก็จะเริ่มต่อจาก part ที่แล้วกันเลยครับ โอเค เราจะสตาร์ทที่ เอ่อ เฮอร์บอลเฮอร์บอลนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย เอ่อ ส่วนตัวด่านนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ โอ้ย เริ่มมาก็ที่ไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไม่คุยอะ คุยไม่รู้เรื่อง โอเค คุยหน่อยสิก็ดี
Seems like the best way to down those choppers is take out their landing pad. You can get there through one of those old buildings over there.
มันประมาณว่าถ้าเกิด ถ้าเราบุกเข้าไปเนี่ย มีประมาณแบบชี้แง่นะครับ
Follow me.
โอเคครับ follow me ไปทางไหนดี เฮ้ย ขึ้นดีกว่า ขึ้นที่สูงไว้ อื้อหือ ดูลาดลาครับ อื้อหือ มองเห็นฐานทัพเลย อ๋อ มันตายแล้ว เอาเฮ้ย ทางนี้ไปไหนได้เนี่ย มันเหมือนจะเป็นทางลัดนะครับ อ้าว เราไปทางลัดกันดีกว่า โอ้โห อ้าว ตัน เออ แต่ตรงนี้ไปได้เนี่ย นี่ทางลัด อื้อหือ มันก็เปิดมาเจอขุมทรัพย์ อุ๊ย อุ๊ย มันมาเลยไงวะ เออ โอ้โห มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง ควรตายอย่างนี้แล้ว อุ๊ย stealth stealth อื้อหือ stealth ได้ที่ไหนแล้วบ้าบอคอแตก อือ อือหือ เรายิงสองนัดตายเลยทีเดียวครับ โห มันเยอะมาก น้อยทางนี้ก็มีดีวะ ขึ้นดีวะครับ โอเค โอ้โห อื้อหือ เยอะมาก อุ๊ย ระเบิดเต็ม นี่มา โอเค โอเค โอ้เยอะมาก โอเค cover ไว้
Yes, sir. Securing the area.
โอเค โยนไป เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ โยนไป เด้ง ตกไปเลย อื้อหือ ตายแน่นอนครับ ลงมาเร็ว
Fall back, all of you!
โอเค ไม่เหลือนะ อื้อหือ โดนระเบิดลูกเดียวที่จอดเป็นฝูงครับ เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหนเนี่ย โอ้ย ตรงนี้ก็วางได้ โอเค ระวังตรงนี้ละไม่อยู่แล้ว เราไปแล้ว มานี่เร็ว อุ้ย มันเยอะเว้ย มันว้าว ไอ้บ้า โอเคตาย อืมคนนี้โหดไปไหนต่อดีเนี่ยโอ้ยมีท่อให้ save ตรงนี้ครับโอเค เรามา save ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ไหนว่ามันมีท่ออ๋อตรงนั้นไงโอเคมีท่อเราก็ต้อง มาตามมาตามท่อก็ลงตามท่อนะครับตาม concept เราครับโอเคครั้งนี้ผมจะเคลียร์ให้ได้หนึ่งด่านเลยครับอือหือใจป้ำมากผมจะเคลียร์ให้ได้เลยทีเดียว อืมเอ้ย เอ เค เราไม่มีในคลังแสงเนี่ยมาเราเก็บ เอ เค ในคลังแสงก่อนเอา shotgun ไปใช้ อ่าฮะโอเค เราไปลุยด่าน hotel กันต่อเลยครับ จาก part ที่แล้วเราไป save ท่อทางนู้นนะฮะ คราวนี้เราก็จะมา แก้วิกฤตนะครับจากครั้งที่แล้วอุ้ยเยอะมาก นี่ปิว ปิวปิวมามานี่หนึ่งตัวเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ตามมา เกมนี้เราต้องเล่นเป็น Operation ครับเล่นคนเดียวนี่มีหวังซี่แงมแงมครับ โอเคไม่ต้องไปสนทางนู้นเราขึ้นทางนี้ดีกว่าว่ามันขึ้นได้ยังไงวะ โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้จัก โอเคครับเราขึ้นมาเรื่อยๆดีกว่าเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้ว มันรู้มันรู้มันรู้มันฉลาดเดี๋ยวมันก็ตายหมดอะ โอเคเฮ้ยมันยิงอะไรออกมา อุ้ยมันตายหมดเลยเฮ้ย ต้องใช้ครับงานนี้ sniper ออกลง ตายหนึ่ง ต้ม sniper ฟังมันอีกตัวหนึ่งอื้อหือนี่หลับ จอดจอด อื้อหือเงียบครับ ไอหานี่โผล่มาจากไหนไม่รู้ตายไปแล้วครับโอ้โห เราใช้ปืนพกพวกมันดีกว่าครับ กระสุนมันยังไงก็ดีกว่า เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยงงไงวะ โอ้ยไม่เห็นจะตายเลย นางเหนียวจัง อุ้ยโอ้ยยิง จากระยะไกลเฮ้ย โอเคตาย ฮ่าข้าก็ไม่ใช่ฝีมือย่อยๆนะเว้ย จะบอกเลยไว้ให้ โอเค โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่มานี่ มา ตรงเนี้ย
Defend here, all of you!
โอเค ลงไปข้างล่างกันดีกว่า ข้างบนไม่มีอะไรละ ป้องกันมันมาลอยหลังนั่นไง เราไม่เคยผิดอะ เฮ้ยยังไงอุ้ยมันมีในอีกตัวหนึ่ง โอเค นี่กระเด็นไว้ เฮ้ยมันมันมาเว้ยมาวะ อ่าฮะจะสู้เหรอ สู้พี่ไม่ได้หรอกน้องพี่สู้พี่ไม่ได้หรอกน้องเอาเฮ้ยเฮ้ยกระสุนหมดอุ้ยอันนี้แหละบอกนี่แหละ อือหือตาย ไม่เหลือ นี่สับไปเลยนี่กระสุนมา อ่าเราได้กระสุนปืนมาครับเยอะแยะเลย มาตามพี่มาน้องเอ๋ย ตามพี่มา ในนี้ผมจำได้มีลูกน้องสามคน
All right, let's go.
โอเคเราได้มาครับสามคน มาไปลุยกันเลยพี่น้องก็อย่าไปยอมแพ้มัน อุ้ยนี่ป้อมปืนโอ้โหป้อมปืนอยู่ข้างบนเลยเฮ้ย ต้องสอยมันลงมาก่อน อือติดหัวตายเลยทีเดียว โอเค มาทำซอกก็ออกทำตามซอกครับ เราต้องหลบวิถีของปืนกลให้ได้ก่อนครับ อือหือเฮ้ยมาเว้ยเยอะเว้ย อยากตายแล้วเหรอ คือ ซีมองเทงอะมึง โอ้โหรถมันมาเอาละเราเข้าข้างในก่อน Defend Void มา Defend Void โอเคเราออกมาเร็ว ออกมากัน อุ้ย โผล่ใหญ่ไม่รู้ เยอะเยอะมันมายังไงเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ในนี้เหรอ เราบุก โอเค นี่อ่ะ โอเค เฮ้ยมันมาอีกอะไรวะเฮ้ยมันใช้ปืนอะไรเนี่ยโอ้โหไบซัน ไบซัน โอ้มันเขียนว่า submachine gun นะโอ้ยี่สิบสี่นัดอยู่นะเนี่ย
Fall back!
โอเค เอาครับด่านนี้เราก็จะชนะแล้ว อิสรภาพเป็นของ เราเย่เย่ โอเคครับมันก็ โอเค แบบนี้ก็จบไปละ เอาเก็บไว้ อือหือเรามีปืนเยอะละ อือหือเอาครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับขอขอบคุณนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ cast เกมจากคุณนนท์เกมเมอร์และก็เกมดีๆแบบนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ See you.